สวัสดีครับ วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่เราจะนำเสนอในเรื่องของฮอร์โมน เป็นฮอร์โมนหัวปลี ในการที่จะไปช่วยสร้างแป้ง แล้วก็ทำให้ขั้วเหนียวหมายถึงตัวข้าวเองเนี่ยจะเกิดขั้วเหนียวขึ้น ไม่หลุดร่วงง่าย แล้วก็เพิ่มปริมาณแป้ง แต่จากกรณีการที่ใช้เนี่ยไม่ได้ใช้แบบตั้งแต่ต้น ซึ่งไม่มีความจำเป็น
ค่ะ
การใช้ฮอร์โมนหัวปลีเองเนี่ยจำเป็นตอนช่วงที่ข้าวเนี่ยก้มสงบแล้ว หลังจากที่รวงเนี่ยเขาออกมา ทำการผสมเกสรแล้วก็ก้มสงบ หมายถึงว่ารวงข้าวเนี่ยตกก้มสงบแล้วกลางออกปีแล้ว เราเริ่มใช้ฮอร์โมนหัวปลีฉีด โดยผสมกับฮอร์โมนไข่ฮอร์โมนผลไม้ แล้วก็สาร
ได้ต้องค่ะ
ป้องกันแมลง ได้ด้วย เพราะฉะนั้นการฉีดฮอร์โมนหัวปลีเนี่ยดีตรงที่ไปทำให้ขั้วเหนียว ข้าวไม่หลุดร่วงง่าย แล้วก็เพิ่มปริมาณแป้งของข้าว
อืม
ทำให้ข้าวมีน้ำหนักมากขึ้น
อืม
แล้วก็ขั้วเหนียวไม่หลุดร่วงง่าย
ค่ะ โอ้นี่มหัศจรรย์มากเลยนะคะ
นะครับถูกต้องฮะ
ค่ะ
แต่ว่าการทำเนี่ยก็ง่ายด้วย แล้วก็ใช้เวลาไม่มาก
ค่ะ ค่ะ
ในการที่จะทำเนี่ยบางทีเราไม่จำเป็นต้องทำเก็บ
ค่ะ
ฮอร์โมนหัวปลีไม่จำเป็นต้องทำเก็บเอาไว้ เพราะการเก็บรักษาเนี่ยมันอาจจะไม่นานพอ
ค่ะ
เพราะนั้นก็ทำช่วงในช่วงที่ข้าวเริ่มตั้งท้อง เริ่มที่เขาจะผสมเกสร
ค่ะ
เรารู้แล้วว่าในช่วงอีก7วันเนี่ย ข้าวจะเริ่มก้มสงบแล้วเราทำ
อ๋อ
เพราะตัวนี้หมัก7วันเอาไปใช้ได้
ค่ะ
ตัวฮอร์โมนไข่เมื่อกี้นี้14วัน
ค่ะ
กวนทุกวันครบ14วันเอาไปใช้งานได้เส้นใยมันจะเจริญเติบโตแต่ตรงนี้ใช้เวลาแค่7วัน
ไปใช้งานได้ อ๋อ ค่ะ
หลังจากที่ทำแล้ว
เพราะฉะนั้น เราก็ต้องสังเกตอยู่ตลอดเวลา
ถูกต้องคือข้าวเริ่มตั้งท้องเรารู้แล้วพอเขาผสมเกสรพอเริ่มจะก้มสงบเนี่ยลงมาเนี่ยเรารู้แล้ว7วันเนี่ยประมาณ7วันจากเริ่มตั้งท้องจากข้าวที่ชูชันออกมาเนี่ยแล้วเราจะใช้ตัวที่ไปกระตุ้นให้ข้าวออกรวงให้สุด อีกประมาณ10วัน
อืม ค่ะ
มันจะเริ่มก้มสงบเราทำตัวนี้
ค่ะก็คือตัวนี้
แล้วถ้าสมมุติว่าเราทำไว้ก่อนล่วงหน้าค่ะสมมติว่าข้าวมันยังไม่
เอามาเก็บไว้ได้ไม่นาน
ทำไว้ได้7 วัน
ก้ม
ก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคือตัวฮอร์โมนหัวปลีเองเนี่ยจากการที่เราหมักกับตัวกากน้ำตาลเองเนี่ยมันก็เหมือนกับเราหมักกับไอ้พวกจุลินทรีย์หน่อกล้วย
ข้าวมันยังไม่ก้ม
อืม
การดูแลไม่ใช่ว่าปั๊บมันจะเสียเลยเพราะฉะนั้นการหมักมันก็คือจะได้น้ำสกัดชีวภาพซึ่งได้มาจากหัวปลีนั่นเองแต่ไม่ใช่ว่าเก็บไว้ทำไว้เป็นเดือนแล้วค่อยมาใช้อย่างเงี้ยอันนี้ไม่สมควร
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทำเตรียมไว้ได้แต่อย่าให้นาน
ไม่อยู่ไม่นาน
นะ
เลยไปไม่กี่วันไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับเอาเลยครับเชิญครับเชิญอาจารย์จินหั่นเลยครับ
เริ่มต้น
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะที่ให้เกียรตินะคะ
ผ่าสี่ ผ่าเมื่อกี้ได้วางเมื่อกี้ถูกแล้ว
อ่ะค่ะอย่างนี้นะคะ
ฮะ ผ่าป๊าบ นั่น ป๊าบไม่ต้องมือไม่ต้องฮะเอาเมื่อกี้เนี่ยดีแล้วอันตรายนะ
มันแข็ง
นะฮะ ครับแล้วก็ผ่าไป
ปั๊บ
การทำฮอร์โมนหัวปลีทำไมถึงต้องผ่าสี่ลักษณะแบบนี้มันจะเป็นการผ่าเป็นชิ้นย่อยๆดูแล้วการหมักมันจะเกิดประโยชน์มากขึ้นนะครับไม่ใช่ใส่เป็นแท่งๆหรือว่าหั่นเป็นก้อนๆแล้วก็จับคู่ อาจารย์ไม่ต้องไปทิ้งจับคู่หั่นซอยไล่เข้ามาเรื่อย
จับคู่ อ๋อ
ค่ะ
ๆนานหั่น
ถี่ไหมคะซอยซอยซอยชิ้นเล็ก
ได้ถ้ายังไงก็ได้ฮะ
อ่า
ไม่ต้องเล็กมากกำลังดี
อันนี้ขนาดนี้เซนหนึ่ง
ค่ะ
ได้ครับได้ เนี่ยเป็นการหั่นเพื่อหมักฮอร์โมนหัวปลีในการหมักเนี่ยก็จะหั่นในลักษณะแบบนี้เพื่อให้
หอมเลยนะคะเนี่ย
ไอตัวกากน้ำตาลเนี่ยหมักเอาสารสำคัญที่อยู่ในหัวปลีเนี่ยออกมา
นึกถึงแก หัวปลีเนี่ยก็คือเขาบอกว่าถ้า
ครับ
คนที่มีน้องเนี่ยให้ดื่มจะมีน้ำนมมากอันนี้คือเป็นส่วนหนึ่งที่
ครับ ใช่ ถูกต้องฮะถูกต้องครับ
ส่วนสำคัญที่มีสารที่จะทำให้เกิดฮอร์โมนตัวนี้เหรอคะค่ะ
ถูกต้อง
แล้วข้าวเมล็ดข้าวเราจะใหญ่ขึ้นไหมคะ
ใหญ่ขึ้นไหมมันคงไม่ถึงขนาดแบบเท่าหมอนนะ เมล็ดข้าวคือจะสมบูรณ์ขึ้น
สมบูรณ์
มีน้ำหนักมากขึ้น
มา
คือการที่เมล็ดข้าวสมบูรณ์ถึงว่าเปอร์เซ็นต์ที่เมล็ดลีบในต่อรวงเนี่ยน้อยลง
อ๋อ
นะฮะมันจะช่วยตรงนี้
มันจะเต็มเมล็ด
ถูกต้องเต็มเมล็ดแล้วก็มีน้ำหนักดีขึ้น
จะเพิ่มได้สักประมาณเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์คะ10%
โอ้กว่าฮะกว่าฮะคือถ้าใช้อย่างต่อเนื่องเนี่ยไปถึง 30-40% ในการที่จะดูแล
กว่านะคะ โอ้โหค่ะค่ะ
นะครับ อันนี้เราไม่ได้ให้เฉพาะฮอร์โมนหัวปลีอย่างเดียว
ค่ะ
ตัวฮอร์โมนไข่ฮอร์โมนผลไม้ฮอร์โมนหัวปลีกับสารไล่แมลงเนี่ยผสมในถัง
ค่ะ รวมกันผสมกัน
20 ลิตรฉีดไปพร้อมกัน
ค่ะ
นะครับฉีดไปพร้อมกันเลย
ใช้ได้ใช้อย่างนี้นี่โหสามารถเพิ่มผลผลิตได้เยอะเลยนะคะ
ถูกต้องฮะถูกต้องที่สำคัญก็คือเราบอกแล้วว่าในโลกนี้มีสารเคมีไหม
ไม่มีค่ะ
นี่ถูกต้องไม่มีสารเคมี
ไม่มีค่ะ
ในโลกนี้ไม่มีสารเคมี
หนูผิดไปแล้วหนูผิดไปแล้ว
นะครับเพราะฉะนั้นการที่เราไม่มีสารเคมีเนี่ย
ตอนนี้โลกอาจารย์เพียงอเปลี่ยนไปแล้ว
มันจะต้องหาสิ่งทดแทน
เปลี่ยนเมื่อสักครู่ค่ะค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้จะมาทดแทนสารเคมีได้ดี
ค่ะ
เอาใส่ในกระจาย กระบวนการหมักฮอร์โมนหัวปลี เราใช้แค่ หัวปลี3ส่วน หรือ3กิโลกากน้ำตาล1กิโล น้ำสะอาด3ลิตร นะในกระบวนการหมักเพราะฉะนั้นเราก็เอาหัวปลีที่หั่นแล้ว หัวปลีที่หั่นแล้วเนี่ยใส่ลงไปในถังก่อน
ค่ะ
ตามด้วยกากน้ำตาล หัวปลี3กิโล
ค่ะ
กากน้ำตาล1กิโล
กิโลใส่ให้หมดนะคะ
ใส่หัวปลีไป3กิโลกากน้ำตาล1กิโล น้ำสะอาด3ลิตร
ค่ะ
1ขวดลิตรครึ่ง อ่ะ คน
คน
คนค่ะ
เอาไม้มาคน หลังจากใส่หัวปลีไป3กิโลกากน้ำตาล1กิโล
ค่ะ
น้ำสะอาด3 ลิตร
3 ลิตร ค่ะ
เราก็เอาไม้คนให้วัสดุทั้งหมดเข้ากัน
ค่ะ
นะครับคนให้เข้ากันให้ดี คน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 ตามเข็มนาฬิกาคนให้เข้ากันให้ดีให้ส่วนผสมเข้ากันให้ดี
ค่ะ เข้ากันยังคะค่ะ
หลังจากส่วนผสมเข้ากันดีแล้วเราก็ปิดฝา การหมักทุกชิ้นต้องปิดฝาไว้ให้เรียบร้อยเพื่อป้องกันแมลงที่จะมาวางไข่
อืม
เพราะฉะนั้นการที่แมลงวันมาเกาะแล้ววางไข่ปัญหาก็คือจะเกิดหนอนบางคนไม่เข้าใจก็หาว่าสกปรกแต่จริงๆไม่สกปรกหรอก
ค่ะ ค่ะ
หนอนตรงนี้เอาไปเลี้ยงปลาได้
อืม
นะเพราะฉะนั้นกระบวนการหมักฮอร์โมนหัวปลีเนี่ยเสร็จเรียบร้อย แล้ววิธีการใช้อย่างที่บอกใช้เฉพาะในช่วงที่ข้าวก้มสงบแล้วเพื่อช่วยเพิ่มแป้งกับข้าวเหนียว ยังสามารถเอาไปใช้กับผลไม้อื่นๆได้นะไม่ว่าจะเป็นปลูกมะม่วงลำไยหรืออะไรก็แล้วแต่สามารถเอาไปใช้ได้
ค่ะ
เพราะตัวฮอร์โมนที่เกิดจากตัวเนี้ยมันจะไปช่วยให้ข้าวเหนียว แล้วก็สร้างให้เนื้อมากขึ้น
ค่ะ
นะ
เมื่อสักครู่อาจารย์บอกว่าหนอนนี้เอาไปเลี้ยงปลาได้มีเกษตรกรไหมคะที่ตั้งใจเปิดเลยเพื่อที่ให้เกิดหนอนแล้วก็จะได้เอาไปเลี้ยงปลา
ไม่มีครับ ส่วนมากเขาจะเสียดายไอ้ผลิตภัณฑ์มากกว่า
อ๋อ
การเลี้ยงหนอนมันมีวิธีดีที่เหนือกว่าตัวนี้
โอ้
ถ้าเราเลี้ยงปลา
ค่ะ
ตั้งกระบะแบบนี้
ค่ะ
แล้วเอาขี้ไก่มาใส่
ค่ะ
เสร็จแล้วเอาจุลินทรีย์ผสมน้ำฉีดพ่น
ค่ะ
ปล่อยให้แมลงวันมาตอมเปิดช่องให้หนอนลง
ค่ะ ค่ะ
เมื่อแมลงวันมาวางไข่จะเกิดหนอนหนอนจะค่อยๆกระดึบกระดึบกระดึบลงมาแล้วตกไปที่พื้น
อืม
ไก่มากินกินไม่หมดกรอบโยนใส่บ่อปลานี่คือวิธีการเพาะแมลงวันเลี้ยงไก่เลี้ยงปลา
อืม อ๋อค่ะก็ใช้จุลินทรีย์ของเราเช่นเดียวกัน
สุดยอด
ถูกต้องครับ
ค่ะอืม
ได้ความรู้มากเลยค่ะ
กระบวนการหมักฮอร์โมนหัวปลีก็เสร็จเรียบร้อยนะครับมีใครสงสัยอะไรไหม
ค่ะ ก็หมักไว้ได้
กี่วัน
หมัก7วัน
7 วัน
7 วัน
เปิดกวนทุกวันครบ7วันเอาไปใช้งานได้
ค่ะ
นะครับใช้งาน 50 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรเหมือนกัน
อืม50 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรให้ใส่เข้าไปในถังเดียวกัน
ถูกต้องครับผสมไปเลย
กับที่เราฉีดพ่น
ผสมในถัง 20 ลิตรฉีดพ่นผสมไปพร้อมกับฮอร์โมนไข่ฮอร์โมนผลไม้
ค่ะ ค่ะ
สารไล่แมลง
ค่ะ
ฉีดครั้งเดียว
ค่ะ
นะครับฉีดช่วงเช้า 8 โมงถึง 11 โมงนะครับเพื่อบำรุงช่วยเพิ่มแป้งแล้วก็ข้าวเหนียว
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
เรียบร้อย
ค่ะ
มีใครถามอะไรอีกไหม
ก็
มีอะไรสงสัยไหมเข้าใจไหมคะ
เข้าใจ
เข้าใจนะ
ค่ะ
ใส่ฮอร์โมนใส่หัวปลีเท่าไหร่
3 กิโลค่ะ
3 กิโลกากน้ำตาล
1 กิโล
น้ำ
3 ลิตร
ถูกต้องหมักกี่วัน
7 วัน
7
ต้องกวน
กวนทุกวัน
ถูกต้องนะ วันนี้ก็จบเรียบร้อยเรื่องฮอร์โมนหัวปลี
ขอบคุณค่ะ
นะครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ